ได้มีชายแก่นะครับที่บุกเข้ามาในกิลด์อนาไลอาร์ตซึ่งเป็นกิลด์ของอาคิสระนั่นเอง เขานั้นได้บุกเข้ามาที่ห้องประชุมแล้วก็ได้บอกว่าข้าชื่อมัตสึริอิจูโร่ข้านั้นอยากจะขอเข้าร่วมกิลด์อนาไลอาร์ต หลังจากที่เหตุการณ์ที่ทางตาแก่จูโร่นะครับได้บุกเข้ามาที่กิลด์ของอนาไลอาร์ตนั่นเอง ทางอาคิสระนะครับก็ได้เชิญเขามาที่ห้องรับแขก และทางอาคิสระก็ได้พูดกับเขาไปว่า คุณบอกว่าอยากจะเข้าร่วมกิลด์อนาไลอาร์ตใช่ไหมครับ ว่าแต่ทำไมนักสำรวจ rank A ที่มีเลเวลมากกว่า 1,200 อย่างคุณ ถึงอยากเข้าร่วมกิลด์ของเรากันล่ะครับ ทางจูโร่นะครับที่เห็นอากิสระที่พูดเช่นนั้น ก็ได้ยิ้มออกมาแล้วก็ได้บอกว่า น่าสนใจจริงๆ มองเห็น status ของข้าด้วย นั่นคือความสามารถที่แท้จริงของผู้ประเมินสินะ ว่าทำไมน่ะหรอ เหตุผลง่ายๆ นั่นก็คือ เพราะข้านั้นอยากจะต่อสู้กับ monster เก่งๆยังไงล่ะ มีเพียงกิลด์ที่ได้รับอนุญาตจากการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกเท่านั้น ถึงจะเข้าไปในดันเจี้ยน rank S วาดาซึมิได้ และในเมืองดันเจี้ยนนี้ก็มีกิลด์ญี่ปุ่นเพียงไม่กี่กิลด์เท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตจริงไหมล่ะ ทางจูโร่นะครับก็ได้ชักดาบคาตานะออกมาแล้วก็ได้ชี้ไปที่ทางดาบหินเวทที่ทางอากิโตะนั้นที่กำลังถืออยู่ เขานั้นก็ได้บอกว่าอีกอย่างยังมีดาบนั่นอีกด้วย ชื่อดาบหินเวทใช่ไหมล่ะข้านั้นอยากจะลองใช้มันดู ทางอากิสระนะครับที่มองจูโร่อยู่สักพัก เขานั้นก็ได้พูดภายในใจว่ามัตสึริจูโร่ skill การตัดสินทางศีลธรรมได้บอกว่าเขานั้นไม่มีเจตนาดีหรือร้าย ในแง่ของความแข็งแกร่ง เขานั้นเป็นนักสำรวจ rank A ที่ไล่เลี่ยกับคุณคุโรมิเนะกับคุณเซงโงจิ ทางอาคิสระนะครับก็ได้ตอบตกลงไป ทางอากิโตะนะครับที่เห็นอากิสระนั้นตอบตกลงไปนั้นก็ได้บอกว่าท่านประธานครับคุณจะจ้างคนประหลาดที่น่าสงสัยจริงๆหรอครับ ทางอาคิสระนะครับก็ได้บอกกับจูโร่ไปว่า เพียงแต่ว่าถ้าคุณนั้นขัดคำสั่งของผมแล้วก็จะถูกไล่ออกทันที และการใช้ความรุนแรงทุกอย่างก็ถือว่าเป็นข้อห้ามด้วยนะครับ หวังว่าคุณนั้นจะเข้าใจ คุณซามูไรทางจูโร่นะครับที่เห็นอากิสระได้พูดเช่นนั้นออกมา เขานั้นก็ได้หัวเราะออกมาอย่างรุนแรง แล้วก็ได้บอกว่าแปลว่าข้านั้นจะอยู่ภายใต้อาณาของเจ้าอย่างสมบูรณ์เลยสินะ ตกลง ข้าชอบเจ้าจริงๆ ผู้ประเมินงั้นรับของขวัญนี้ไปสิ ทางจูโร่นะครับก็ได้เอาบางสิ่งบางอย่างออกมา เขานั้นก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าข้านั้นได้พ่ายแพ้ให้กับมันตลอด 3 ปีมานี้ แต่ว่าในที่สุดข้าก็เอาชนะมันได้ มันก็คือ หินเวทของไกก้าใจแอน monster rank A ไกก้าใจแอนหนึ่งในส่วนผสมของยา elixir ตัดมาที่ห้องสำนักงาน ทางอากิสระนะครับก็ได้คุยกับทางเซเว่นเลสผ่านทาง call วิดีโอนั่นเองนะครับ ทางเซเว่นเลสก็ได้บอกกับอากิสระไปว่า ดูเหมือนว่านายนั้นจะได้คนที่น่าสนใจมาเพิ่มอีกแล้วสินะ ไว้ไปเที่ยวคราวหน้า ฉันขอลองสู้กับเขาหน่อยละกัน ทางอากิสระนะครับก็ได้บอกกับเซเว่นเลสไปว่า แต่เขานั้นใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับ ร่างมังกรของคุณนั้นจะไวหรอ ทางเซเว่นเลสก็ได้ตอบกลับไปว่า ให้ตายสิ นายจะส่งดาบหินเวทมาให้ฉันแล้วใช่ไหมล่ะ จะให้ว่าตอนนี้ฉันเองก็ค่อนข้างเก่งดาบขึ้นมาบ้างแล้วนะ งั้นเข้าเรื่องเลยดีกว่า ทางเราได้รับเสียงชื่นชมมามากมายหลังจากโค่นเจ้าดาร์กเอลนั่นลง เพราะงั้นทางเพนตากอนจึงส่งคำขอมาถึงเรา ทางจอนั้นเป็นคนที่รู้รายละเอียดทั้งหมดและดูเหมือนว่าความสามารถของนายนั้นจะมีประโยชน์กับงานนี้มากตอนนี้เขานั้นอยู่ที่สาขาญี่ปุ่นแล้วนายช่วยไปหาเขาและฟังรายละเอียดหน่อยได้ไหมล่ะ นี่ชูนายนั้นต้องตัดสินใจให้ดีๆล่ะ เพราะว่า จะรู้สึกว่าคำขอนี้นั้นมันค่อนข้างอันตรายเลยล่ะ หลังจากที่อาคิสระนะครับได้คอลวิดีโอกับคุณเซเว่นเลสเสร็จ ทางอาคิสระนะครับก็ได้เดินทางไปหาทางจอนั่นเองนะครับที่อยู่สาขาญี่ปุ่นนั่นเองและทางอาคิสระก็ได้โบกรถแท็กซี่และได้พูดภายในใจว่าอยากจะให้ฉันไปคุยกับเขาโดยตรงเลยงั้นเหรอ แม้แต่คุณเซเว่นก็ไม่ทราบรายละเอียดเลยสินะทำไมถึงอยากคุยกับฉันและมีแต่เขาที่รู้รายละเอียดเท่านั้นกันนะ ในระหว่างที่อาคิสระนะครับกำลังนั่งรถแท็กซี่อยู่ ทางคนขับแท็กซี่นะครับก็ได้พูดกับอาคิสระไปว่าในช่วงนี้นายดูยุ่งๆมากเลยนะ ได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าล่ะอาคิสระ ทางอาคิสระที่เห็นคนขับแท็กซี่ได้พูดออกมาเขานั้นก็ได้บอกว่ารุ่นพี่ทาจิบานะใช่ไหมครับผมคิดว่าคุณนั้นจะไปอยู่อเมริกาซะอีกทางทาจิบานะนะครับหรือคนขับแท็กซี่ก็ได้พูดกับอาคิสระไปว่ากลับมาได้สักพักแล้วล่ะ แต่ประหลาดใจอยู่นะเนี่ยที่นายนั้นโด่งดังขนาดนี้ ทางทาจิบานะนี้นะครับก็คือรุ่นพี่ที่สอนอาคิสระนะครับในตอนเป็นนักสำรวจนั่นเอง และทางทาจิบานะนะครับก็ได้บอกว่านายก็รู้ใช่ไหมว่าภรรยาของฉันเข้ารับการผ่าตัดแต่ว่ามันล้มเหลวน่ะเพราะงั้นฉันเลยไม่มีเหตุผลที่จะอยู่อเมริกาต่อไป ทางอาคิสระนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตกใจเป็นอย่างมากทางอาคิสระนะครับก็ได้พูดภายในใจว่าภรรยาของรุ่นพี่ทาจิบานะนั้นอยู่ในอาการโคม่าจากเหตุการณ์ดันเจี้ยนแตกนั่นเอง เกือบจะเหมือนฉันเขานั้นกลายเป็นนักสำรวจเพื่อหาค่าผ่าตัดให้กับภรรยาสิ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยาของเขานั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แบบเดียวกับคานาเอะแต่ว่าของเธอต้องการการผ่าตัดที่ซับซ้อนมากกว่านั่นเป็นเหตุผลที่เขาพาภรรยาไปรักษาที่อเมริกา ทางทาจิบานะนะครับหรือคนขับรถแท็กซี่ก็ได้พูดกับอากิสระไปว่าไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้อีกแล้วล่ะเขาได้บอกว่ามันนั้นเป็นการรักษาที่ไม่สามารถเป็นไปได้เพราะงั้นฉันถึงไม่มีเหตุผลที่จะทำงานอันตรายอย่างนักสำรวจอีกแล้ว อย่าเศร้าไปเลยนะอาคิสระคุง ว่าแล้วเชียว นายไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจริงๆไว้มีโอกาสหน้าเราไปกินข้าวด้วยกันสักครั้งนะหลังจากที่อาคิสระนะครับมาถึงจุดหมายแล้วทางอาคิสระนะครับก็ได้บอกกับทางทาจิบานะไปว่าครับ ฟังดูไม่เลวเลยนะครับแบบนั้นน่ะทางอาคิสระนะครับมาถึงกิลด์เพอร์เพิลมิสสาขาญี่ปุ่น แล้วก็ได้มาพบกับจอห์นทางจอห์นนะครับก็ได้บอกกับอาคิสระไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะมิสเตอร์อาคิสระ ยินดีด้วยดูเหมือนว่ากิจการของคุณนั้นกำลังไปด้วยดีเลยสินะครับ ขอโทษที่ลากคุณนั้นออกมาที่นี่โดยไม่บอกอะไรก่อนแต่ฉันนั้นอยากจะให้เรื่องนี้เป็นความลับที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ทางอาคิสระนะครับที่สงสัยขึ้นมาแล้วก็ได้ถามกับทางจอห์นไปว่า ไม่เป็นไรครับว่าแต่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอครับ ทางจอห์นนะครับก็ได้ทำหน้าเคร่งขรึมแล้วก็ได้บอกกับอาคิสระไปว่า มิสเตอร์อาคิสระคุณเคยได้ยินเรื่องที่มี monster ปรากฏตัวในพื้นที่เมืองของอเมริกาบ้างไหมครับอากิสระนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกว่าใช่ครับมันเป็นข่าวใหญ่ในญี่ปุ่นด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่ใช่ดันเจี้ยนแตกใช่ไหมครับทางจอนะครับก็ได้บอกว่าใช่เพนตากอนนั้นได้ระบุสาเหตุของมันไปแล้วมันก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีนักสำรวจบางคนนำ monster ออกมาจากดันเจี้ยน อาคิสระที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตกใจมากแล้วก็ได้บอกว่าเดี๋ยวสิครับ monster ไม่สามารถออกมาจากดันเจี้ยนได้หากไม่เกิดปรากฏการณ์ดันเจี้ยนแตกไม่ใช่หรอครับทางจอนะครับก็ได้อธิบายไปว่าถูกต้องแล้วมันคือคุณสมบัติพิเศษของดันเจี้ยนที่จะส่ง monster กลับคืนสู่ดันเจี้ยนตราบใดที่พวกมันนั้นยังมีชีวิตอยู่ต่อให้ใครจะบังคับหรือลากพวกมันออกมาก็ตามแต่ว่านะมิสเตอร์อาคิสระ monster ทั้งหมดที่เราพบนั้นดูเหมือนว่ามันจะตายไปหลายสัปดาห์แล้ว เราได้ตั้งชื่อฉายาให้กับผู้กระทำผิดนี้ว่า Necromancer Necromancer งั้นเหรอครับ หลังจากการสืบสวนทำให้เรารู้ว่าใครเป็นผู้กระทำผิดนี้ เขาคนนั้นก็คือ ชุซาคุทาจิบานะ ตัดภาพมาทางทาจิบานะเขานั้นกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ เขานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาคือความเสียใจเดียวที่ฉันเหลืออยู่ และตอนนี้ฉันก็ได้พบกับเขาแล้วไม่มีอะไรให้ฉันอาวรณ์อีกแล้ว ผลที่ทางชุซาคุทาจิบานะกระทำแบบนี้นั้นก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เขานั้นกำลังเสียภรรยาไป ภรรยาของคุณ ไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้วในวันที่เกิดเหตุการณ์ดันเจี้ยนแตก monster ได้ทำลายบ้านและทำให้ภรรยาของฉันเลมิบาดเจ็บสาหัสฉันได้ยินมาว่าที่ต่างประเทศมีการผ่าตัดที่สามารถรักษาเธอได้เพราะงั้นฉันจึงเป็นนักสำรวจเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดอันมหาศาลแต่ว่าการผ่าตัดของภรรยาของฉันกลับล้มเหลว ภาพก็ได้ตัดมาที่ทางทาจิบานะนะครับที่กำลังร้องไห้เขานั้นกำลังสูญเสียภรรยาไป ทางภรรยาของเขานั้นก็ได้ลุกขึ้นมาทางทาจิบานะนะครับที่เห็นภรรยาของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่จึงได้ตะโกนออกมาว่า เลมิเธอยังมีชีวิตอยู่เหรอ แต่เขา ที่เห็นเลมินั้นมีดวงตาสีดำมืดเขานั้นก็ได้พูดภายในใจว่าฉันรู้ว่าเธอไม่หายใจและไม่มีชีพจรเธอตายแล้ว ยังไม่ต้องสงสัยเลยเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ หรือว่าคลาสของฉันก็คือนักเชิด ฉันสามารถควบคุมเครื่องจักรอาวุธหรือวัตถุที่ไม่มีชีวิตได้ตามที่ต้องการ หรือว่าฉันเผลอควบคุมเธอโดยไม่รู้ตัว เพราะทางเทคนิคของร่างกายเธอนั้นไม่มีชีวิตอีกแล้ว และด้วย skill ของทางทาจิบานะนะครับที่ทำให้ทางภรรยาของเขานั้นได้ลุกขึ้นมาเขานั้นก็อยากจะได้ยินเสียงของภรรยาของเขาอีกครั้งจู่ๆทางภรรยาของเขานะครับก็ได้พูดออกมา คุณตอบผมเหรอ เดี๋ยวก่อน ความสามารถของฉันก็คือควบคุมกับบงการ ถ้างั้นบางทีถ้าฉันอัพเลเวลคลาสของฉันเป็นผู้บงการได้ อาจได้ความสามารถที่สามารถบงการชีวิตได้ และฉันอาจสามารถทำให้ทางเซมินั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้จริงๆก็ได้ ฉันต้องรีบอัพเลเวลโดยเร็ว เพราะถึงจะเก็บร่างกายของเซมิไว้ด้วยการแช่แข็งได้ แต่เธอนั้นจะอยู่ได้ไม่นาน ปัญหาของฉันคือ ฉันนั้นไม่สามารถนำอาวุธเข้าไปในดันเจี้ยนได้ และพลังของฉันไม่เหมาะสำหรับการอัพเลเวล ไม่สิ เดี๋ยวก่อน เหมือนอาคิสระคงจะเคยพูดอะไรไว้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องส่งคลาสผู้ผลิตเข้าดันเจี้ยน งั้นอย่างนี้เองสินะ ฉันสามารถใช้ undead อัพเลเวลให้กับตัวเองได้สินะ และหลังจากนั้น ทางทาจิบานะจึงเริ่มแผนการที่ตนเองนั้นต้องการอัพเลเวล ฉันเริ่มต้นด้วยการไปพบกับนักสำรวจที่รู้จัก และฆ่าเขา และทำให้เขานั้นกลายเป็นบริวารซะ จงไปล่า monster มาให้ฉันซะ และหลังจากนั้นทางทาจิบานะก็ได้รับ XP เป็นจำนวนมาก แล้วก็เลเวลของเขาก็ได้เพิ่มขึ้น รอก่อนนะ เลมิ ผมจะต้องช่วยคุณให้ได้ ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม ตัดมาที่ปัจจุบัน ทางอากิสระที่กำลังเดินไปที่กิลด์ของตนเอง ทางชิมิสึนะครับก็ได้บอกกับทางอากิสระนะครับที่กำลังเดินมาว่า ท่านประธานมีข่าวร้ายค่ะ ดูเหมือนว่า monster เริ่มปรากฏตัวในเมืองต่างๆทั่วญี่ปุ่นแล้ว ทางอากิสระก็ได้บอกกับชิมิสึไปว่าคุณชิมิสึครับ ช่วยเรียกทุกคนมาทีครับ ทางไซโต้นะครับก็ได้บอกว่ารุ่นพี่ของคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลัง monster พวกนั้นเหรอครับ ทางอากิสระก็ได้บอกว่า ใช่ ผมคิดว่า monster ที่ปรากฏตัวอยู่ในเมืองนั่นก็คือ monster ที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอีกแล้วพอทันทีที่มันโผล่มาในที่สาธารณะ ก็ได้ถูกจำกัดโดยนักสำรวจ เป้าหมายของเขาของคุณทาจิบานะนั้นไม่ใช่เหตุการณ์เหล่านี้ แต่เป็นการอัพเลเวลเพื่อชุบชีวิตของภรรยาที่ตายไปนั่นเอง ทางอากิโตะคุงนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกว่า คุณรู้แรงจูงใจของเขาแล้วงั้นเหรอครับ เขาไม่ได้ทิ้งข้อความหรือว่าอะไรสักอย่างไม่ใช่หรอครับ ทางอากิสระนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ทำหน้าตาเศร้าหมองนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าที่ผมคิดอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าผมอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขา ก็คงทำสิ่งเดียวกัน เขาคงจะตั้งเป้าไปที่ดันเจี้ยน rank S วาดาซึมิ ที่นั่นจะทำให้เขานั้นได้รับ XP เป็นจำนวนมาก ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว ก่อนที่เขานั้นจะแอบเข้าไปในเมืองดันเจี้ยนที่ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ทางชิออนนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณชูวางแผนจะทำยังไงกับคุณทาจิบานะล่ะคะ ทางอาคิสระได้นึกถึงตอนที่ทาจิบานะได้บอกกับเขาไปว่า ผู้ประเมินนั้นขาที่อ่อนแอที่สุดไม่สามารถทำอะไรได้ พลังที่เธอได้รับมานั้น ต้องมีจุดประสงค์บางอย่างแน่นอน เริ่มจากสิ่งที่เธอทำได้แล้วก็ค่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆ มาช่วยกันคิดว่าเราจะทำอะไรมันได้บ้างนะอาคิสระคุง ทางอาคิสระนะครับที่คิดถึงช่วงเวลานั้นขณะนั้นก็ได้บอกว่า ผมนั้นจะจับเขา skill ประเมินมีประโยชน์ในการวิเคราะห์นักเชิดหุ่น เขาอุตส่าห์ทำงานหนักเพื่อเก็บเงินผ่าตัดให้กับภรรยาของเขา ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ว่าครั้งนี้นั้นฉันจะช่วยเขานำภรรยากลับมาบ้าง เหตุการณ์ที่เขาก่อขึ้นค่อนข้างเป็นปัญหา ถ้าเขาแอบเข้าไปในดันเจี้ยนซิตี้ได้ ผมแน่ใจว่าคำขอปราบปรามถูกส่งไปยังกิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก กิลด์อนาไลอาร์ตนั้นไม่ใช่กิลด์ที่ต่อสู้เป็นหลัก เพราะงั้นไม่ใช่พวกเรา แต่ถ้าหากมันนั้นเกิดขึ้นกับพวกเราแล้วก็ แต่ว่าจู่ๆนะครับทางจูโร่ก็ได้เดินมา แล้วก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วง ผมขอเปลี่ยนเป็นจากจูโร่เป็นเลจูโร่นะครับ ทางอาคิสระนะครับที่เห็นเลจูโร่นั้นได้เดินมาแล้วก็ได้บอกว่าคุณเลจูโร่ ไม่ว่าคุณนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เราก็ไม่มีนักสำรวจที่พอที่จะต่อสู้ แต่ว่าจู่ๆนะครับก็ได้มีคนนะครับมากมายน่าจะเป็นนักสำรวจนะครับได้เข้ามาแล้วก็ได้บอกว่า พวกเราเองก็อยากจะเข้าร่วมกิลด์อนาไลอาร์ตด้วย ทางเลจูโร่นะครับก็ได้บอกว่าข้าเข้าไปทดสอบดาบหินเวทในดันเจียน แต่จู่ๆคนพวกนี้ก็ดันเข้ามาพูดหาเรื่องข้าดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนอยากจะไปดันเจียนวาดาซึมิด้วย ทางชิมิสึนะครับที่เห็นเช่นนั้นนะครับก็ โมโหมากแล้วก็ได้บอกกับทางเลจูโร่ไปว่าทำไมคุณถึงก่อเรื่องอีกแล้วล่ะคะควรจะถามพวกเราก่อนที่จะพาใครเข้ามากิลด์นะคะ นั่นมันใช้เวลานานมากเกินไป ทางอาคิสระนะครับได้มองไปที่นักสำรวจมากมายนั้น เขานั้นก็ได้คิดภายในใจว่า skill การตัดสินใจทางศีลธรรมของฉันได้เห็นว่าทุกคนนั้นเป็นกลาง พวกเขาล้วนเป็นนักสู้แบบคุณเลจูโร่ ถึงพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ rank A อย่างที่คาดหวังไว้ แต่พวกเขายังคงมีเลเวลที่สูงพอสมควร ทางอาคิสระนะครับก็ได้บอกนักสำรวจทุกคนไปว่า เรานั้นจะจ้างพวกคุณทั้งหมดเลยครับ ทางชิมิสึนะครับที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก 3 วันต่อมา จากการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก มีการตรวจพบผู้บุกรุกในเดนเจียนซิตี้ พวกเขาจึงส่งคำร้องขอไปยังกิลด์ทั่วโลก ในการจับตัวผู้บุกรุก ตัดมาทางทาจิบานะนะครับที่กำลังอยู่ในที่ที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รกร้างเป็นอย่างมาก เขานั้นได้มองดูภรรยาของเขาที่อยู่ในจี้นาฬิกา แล้วก็ได้บอกว่า อีกนิดเดียวเท่านั้น เลมิ ทางกุเลนนะครับได้ร้องหาอากิสระ แล้วก็ได้บอกว่า ผมสร้างเสร็จแล้วครับ ดาบหินเวทระดับ AA แบบพิเศษของคุณ ดาบหินเวทที่สร้างจากหินเวท rank AA rank A ช่อง skill อากาศ ชำนาญ ชาร์จ ดูดซับ mana ทางกุเลนนะครับก็ได้สาธยายไปว่า ชาร์จนั้นเป็น skill ที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับคุณได้ ยิ่งคุณชาร์จนานเท่าไหร่ พลังก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น และถ้าชาร์จเต็ม สามารถเพิ่มพลังให้กับคุณนั้นเป็น4เท่า เป็นเวลา 3 นาที ส่วน skill ดูดซับ mana นั้นทำงานบนหลักการเดียวกันกับดวงตาเวทของคุณ เป็น skill ที่ทรงพลังที่จะดูดซับการโจมตีทางเวทมนต์ที่คุณนั้นบล็อกได้ แล้วก็ ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับ ทางอากิสระได้ใช้ skill ประเมิน แล้วก็ได้บอกว่า ใช่ ดีมากเลย ขอบคุณเลยนะครับ คุณกุเลน ทางเซจูโร่นะครับก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้บอกกุเลนไปว่า นี่เจ้าเด็กช่างตีเหล็ก ดาบหินเวท rank A ของข้ายังไม่เสร็จเลยเหรอ ทางกุเลนนะครับที่เห็นเซจูโร่นั้นได้มากอดตัวเองแล้วก็ได้บอกว่า ผมนั้นจะรีบจัดการให้นะครับ แต่ว่ามันใช้หินเวทค่อนข้างหายากเลย ผมนั้นเลยกังวลนิดหน่อย ทางอาคิสระนั้นก็ได้พูดภายในใจว่า เราจะแบ่งทีมออกเป็น2ส่วน ทีมแรกประกอบไปด้วยลีออน ยาจิรุจัง อากิโตะคุง แล้วก็ฉัน ส่วนทีม2มีคุณเลจิโร่ แล้วก็พวกที่บ้าการต่อสู้อีก10กว่าคน บางทีอาจจะเป็นเพราะความแข็งแกร่งของกิลด์เรานั้นได้เพิ่มขึ้น จึงได้รับคำขอให้จัดการกับคุณทาจิบานะด้วย ทางเข้าดันเจี้ยนวาดาซึมิอยู่ที่ศูนย์กลางของวังวนน้ำกำหนดการแรกจึงเป็นการสร้างลิฟต์ที่สามารถพาไปส่งยังดันเจี้ยนได้ แม้ดูเหมือนว่าคุณทาจิบานะจะแทรกซึมเข้าไปด้านในแล้วก็ตาม และวันนี้จะมีการประชุมเชิงกลยุทธ์ที่ดันเจี้ยนซิตี้ซึ่งยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทางอาคิสระนะครับได้มาที่ดันเจี้ยนซิตี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่ เขานั้นก็ได้คิดภายในใจว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนยกเว้น guild master ของแต่ละกิลด์นั้นจะอยู่ที่เต็นท์การประชุมคงจะจัดขึ้นในอาคารที่สร้างขึ้นเสร็จเพียงหลังเดียวสินะ จู่ๆนะครับทางคุโรมิเนะนะครับก็ได้เดินมาแล้วก็ได้บอกกับอาคิสระไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะอาคิสระคุงทางอาคิสระนะครับที่เห็นคุโรมิเนะก็ได้บอกว่า คุณคุโรมิเนะหมายความว่ากิลด์ First Blood Idol ได้รับคำเชิญมาด้วยสินะครับทางคุณคุโรมิเนะนะครับก็ได้บอกว่าเซเว่นแล้วก็เซนิโอจิก็อยู่ที่นี่ด้วย จะมีกิลด์ที่จะเข้าร่วมด้วยทั้งหมด13กิลด์การที่กิลด์ทั้งหมดเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อจับนักสำรวจเพียงคนเดียว ทางอาคิสระได้บอกกับคุณคุโรมิเนะไปว่าแปลว่าคุณทาจิบานะ เอ๊ะ ผมหมายถึงทาจิบานะชุซาคุ คงจะอันตรายมากเลยสินะครับ ฉันคิดว่าป่านนี้ทางทาจิบานะชุซาคุคงเข้าไปในดันเจี้ยนแล้ว ความสามารถในการควบคุมของเขานั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากการอัพเลเวล skill บงการ ทางอาคิสระนะครับที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ทำหน้าตาเศร้าหมอง และได้คิดภายในใจว่า เธอพูดถูก ยิ่งเวลาผ่านไปสถานการณ์ยิ่งแย่ลง ตอนนี้นั้นเขามีศพอยู่ในการควบคุมกี่ตัวแล้วนะ ตัดมาที่ทางทาจิบานะคราวนั้น ที่กำลังแบกลงศพอยู่ แล้วก็ได้มีหุ่นเชิดอยู่รอบตัวเขาด้วย เขานั้นก็ได้พูดขึ้นมาในใจว่า สมแล้วที่มีชื่อว่าดันเจี้ยน rank S ไม่คิดเลยว่าแค่ชั้นแรกนั้นก็กว้างใหญ่ขนาดนี้แล้ว ดูเหมือนว่าชั้นนี้จะมีแต่ monster rank B พวกมันไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับฉันในตอนนี้ ยิ่งฉันฆ่าได้มากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของฉันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น จากนั้นนะครับทางทาจิบานะก็ได้สั่งการตัวหุ่นเชิด หรือว่า monster นะครับที่เขานั้นควบคุมอยู่ ก็ได้สั่งการไปโจมตี monster และฆ่าพวกมันให้หมด เขานั้นก็ได้บอกว่า บงการมีเลเวล 30 แล้ว ฉันสามารถควบคุม monster ได้ 5 ตัวต่อเลเวล แปลว่าตอนนี้ฉันสามารถสั่งกองกำลัง monster ได้ 150 ตัว monster ที่ฉันฆ่าได้ จะกลายเป็นทาสของฉัน นี่เป็นการเข่นฆ่าฝ่ายเดียว อย่างสมบูรณ์เลยนะ แต่ว่าฉันก็ควรค้นหาเส้นทางไปสู่ชั้นถัดไปโดยเร็ว นักสำรวจคนอื่นๆ คงกำลังตามหาฉันมาทุกนาทีแล้วจู่ๆทางทาจิบานะก็ได้สังเกตถึงอะไรบางอย่าง เขานั้นก็ได้บอกว่า monster ในดันเจี้ยนมักปรากฏตัวเป็นกลุ่มเสมอ มีบางอย่างแปลกๆราวกับว่าพวกมันนั้นกำลังทำตามคำสั่งของใครอยู่ ถ้าไม่ดีแล้ว ถ้ามีใครเป็นผู้นำของพวกมันแล้วแล้วก็จู่ๆนะครับก็ได้มีเสียงลึกลับได้พูดขึ้นมาว่า มหาเวทสึนามิ คลื่นสึนามิขนาดใหญ่ได้พัดมาที่ทางทาจิบานะ ทางทาจิบานะนะครับก็ได้ใช้ monster ที่อยู่ในการควบคุมของเขาไปต่อกรกับสึนามินั่นเอง และเขาก็ได้มองไปที่ต้นตอที่ใช้ skill นี้ หรือที่ใช้สึนามินี้นั่นเองนะครับ และทาง monster ตัวนั้นก็ได้บอกว่า นี่คือการแก้แค้นสำหรับประชากรของข้า จะไม่มีความปราณีต่อมนุษย์เด็ดขาด